ทึกไปแล้วโดยประมาณ 6 นาทีเนาะที่ความละเอียดวิดีโอ 4K นะครับ 100 frame rate เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าทั้งคู่นั้นจะบันทึกไฟล์วิดีโอเป็นแบบไหนกันบ้าง เรามาเริ่ม สวัสดีครับ ผมบอสจาก DJI FuturePark ครับผม วันนี้เราจะมาทดลองนะครับ บันทึก DJI Action 4 นะครับ แบบยาวๆกัน โดยใช้ความละเอียดวิดีโอที่ 4K 60 frame rate นะครับ เพื่อดูว่าเขาจะแบ่งไฟล์อยู่หรือเปล่า ตอนนี้ก็จะประมาณ 60 นาที เดี๋ยวผมจะหยุดที่ 60 นาที 52 วินะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะเข้ามาดูไฟล์กันว่าเขามีการแยกไฟล์ที่กี่จิก ก็จะแบ่งเป็นประมาณนี้นะครับ 60 นาทีแบ่งเป็น 3 ไฟล์นะครับ ไฟล์ละประมาณ 16 จิกนะครับ แบ่งเป็นไฟล์ละประมาณ 25 นาทีเนาะ ก็โอเคเขาจะมีการแบ่งแยกไฟล์เหมือนกันเมื่อเรามีการบันทึกวิดีโอแบบยาวๆนะครับ แล้วก็อันนี้นะครับจะเป็นการ test ดาวน์โหลดลงโทรศัพท์ เนาะ ก็แต่ละไฟล์นะครับจะมีแยกเป็น1เนาะ จะไม่แยกเพิ่มอีกแล้วนะครับผม โอเค เรามาสรุปกันดีกว่า Action 3 เนาะ จะบันทึกไฟล์มีความจุสูงสุดที่ 4 จิก เมื่อไฟล์ที่บันทึกมีความจุเกิน 4 จิกนะครับ เขาก็จะแยกไฟล์ออกจากกันเนาะ ส่วน Action 4 1 ไฟล์จะบันทึกได้สูงสุดที่ 16 จิก ถ้าไฟล์นั้นเกิน 16 จิก เขาก็จะแยกไฟล์บันทึกออกเหมือนกันเนาะ โอเค ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรา DJI FuturePark ด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ